สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือนะคะ วันนี้น้องมะเขือจะมารีวิวนิยายวายเรื่องหลวงตาบอกแล้วอย่าออกแว้นตอนตีสามเปรตมันดุ เรื่องนี้แต่งโดยคุณลาลิส สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หากอ่านชื่อนักเขียนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณนักเขียนเป็นคนไทยนะ ลิขสิทธิ์ในไทยอยู่กับสำนักพิมพ์ Clover Book มีเล่มเดียวจบ เรื่องนี้เป็นแนวลี้ลับ โทนเรื่องมีทั้งความสยองขวัญ ตลก โรแมนติก และดราม่า ใครที่อยากลองอ่านนิยายที่มี setting แปลกใหม่ พระเอกเป็นผีเปรต สายอบอุ่นใจดี นายเอกเป็นเด็กแว้นที่น่ารักจิตใจดีสุดๆ ขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ สนุกและก็ซึ้งกินใจมาก อ่านไปต้องมีน้ำตาซึมกันบ้าง แต่ว่าจบดีแน่นอนค่ะ คำเตือน เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงต่อทั้งร่างกายและจิตใจ อาจขัดต่อความเชื่อทางศีลธรรมอันดี มีผี มีวิญญาณ มีฉากสยองขวัญบรรยายถึงเลือดและฉากการตาย ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะเล่าเรื่องให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอยล์ นายเอกมีชื่อว่าภารัก ซึ่งเขาเป็นเด็กแว้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อนในแก๊งเดียวกัน ถ้านับรวมตัวเขาเข้าไปด้วย ก็จะมีกันทั้งหมด หก คน เรื่องเปิดมาด้วยฉากงานศพของเพื่อนคนหนึ่งในแก๊ง เพื่อนคนนี้มีชื่อว่าเต วันก่อนยังคุยกันกับภาระก่อนออกไปแว้นมอไซค์อยู่เลย แต่พอมาวันนี้ เพื่อนคนนี้ได้จากโลกนี้ไปแล้ว จุดที่เตแหกโค้งเสียชีวิต คือทางสามแยกแถวข้างวัด ซึ่งถนนเส้นนั้นคนในหมู่บ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า แถวนั้นน่ะมันเฮี้ยนมาก ผีดุสุดๆ ไม่ควรผ่านไปตอนกลางคืนเลย โดยเฉพาะช่วงตีสาม ภารักที่เพิ่งเสียเพื่อนไป พอได้ฟังเรื่องนี้ก็ยิ่งโทษตัวเอง ว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่รู้จักเตือนเพื่อน ไม่ห้ามเพื่อนเอาไว้ เพราะก่อนเตจะออกไปแว้น ยังมาชวนภารักว่าไปด้วยกันไหมอยู่เลย แต่วันนั้นภารักง่วงนอนมาก เลยไม่อยากออกไปไหนก็เลยปฏิเสธเต เตเลยออกไปแว้นรถคนเดียว จนเกิดประสบอุบัติเหตุเข้า รถคว่ำดับคาที่ ภารักขอโทษแม่ของเต แม่ของเตก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของภารักหรอก เตมันดวงถึงฆาตเอง อย่าโทษตัวเองเลย หลังจากจบงานศพ แม่ของเตก็เอากุญแจรถของเตมาให้กับภารัก แล้วบอกว่าเตคงอยากให้ภารักเก็บรถเอาไว้ เขียวที่เป็นเพื่อนในแก๊งก็ชวนทุกคนว่า เอ้ย เอารถไปแว้นที่ถนนเส้นนั้นเพื่อเป็นการส่งอำลาดวงวิญญาณให้เตไหม ช่วยทำในสิ่งที่เตทำไม่สำเร็จ ภารกิจซิ่งรถด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันช่างเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ของเหล่าเด็กแว้นเลย แต่ตอนขากลับรถของภารักมันหนักแปลกๆบิดไม่ค่อยไปเลยเหมือนกับว่ามีอะไรหนักมากๆมานั่งซ้อนมอไซค์ของเขากลับด้วยอย่างนั้นแหละ เขียวเห็นว่ารถมันอืดมากอาจจะใกล้พังแล้วหรือเปล่าเพราะรถที่ภารักขี่มันคือรถของเตที่เอาไปแหกโค้งมาเขียวเลยบอกว่าให้จอดรถทิ้งไว้ก่อนวันหลังค่อยมาเอากลับแล้วเปลี่ยนให้ภารักมานั่งรถกับเขียวแทน หลังจากวันนั้นเขียวบังเอิญไปได้ยินคนในหมู่บ้านพูดว่าตรงที่เตเสียชีวิตอาจจะมีสิ่งลี้ลับบางอย่างมาหาคนเป็นตัวตายตัวแทนจนทำให้เตประสบอุบัติเหตุก็ได้เขียวได้ยินก็เดือดมากเพราะถ้าเตเสียชีวิตไปด้วยสาเหตุแบบนี้จริงเขายอมไม่ได้สิ่งลี้ลับก็สิ่งลี้ลับเถอะแบบนี้ต้องไปบวกให้ถึงที่เขียวเลยชวนเพื่อนทุกคนไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อไปพิสูจน์ความจริง พอไปถึงก็ไม่เจออะไรแต่ระหว่างทางกลับภารักเห็นเงาดำกระโดดตัดหน้ารถเขาเบี่ยงหลบจนรถเสียหลักแล้วประสบอุบัติเหตุไปอีกคนในขณะที่ร่างของเขาลอยออกจากรถไปกลับเป็นความรู้สึกที่คล้ายมีบางอย่างมารับเขาเอาไว้อย่างทันเวลาพอดี ภารักกำลังอยู่ในอาการช็อก ตามองภาพอะไรไม่ค่อยชัดเห็นเป็นภาพเบลอๆเขามองเห็นมือใหญ่มากๆมือหนึ่งที่เป็นภาพเลือนลางภารักเรียกออกไป
เขียว เขียวเหรอ ช่วยด้วย มันเจ็บมากเลย
ตอนที่กำลังจะจับมือนั้นเสียงของเขียวที่กำลังเรียกชื่อของภารักก็ดังมาจากอีกทางหนึ่งภารักหันตามเสียงไปมองเห็นว่าน่าจะเป็นเขียวที่กำลังเดินมาหาเขาเขาก็คิดได้ทันทีว่าแล้วเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันมือนั่นน่ะจากนั้นภารักก็สลบไป เขียวกับเพื่อนรีบพาภารักไปส่งโรงพยาบาลทันทีภารักตื่นขึ้นอีกทีก็พบว่าตัวเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วแต่มันคือที่ไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันบรรยากาศโดยรอบไม่คุ้นตาเหมือนอยู่ในยุคโบราณผู้คนใส่โจงกระเบนพูดกันด้วยภาษาโบราณเสียงดังอย่างกับอยู่ในกองถ่ายละครย้อนยุคอย่างนั้น ภารักยืนนิ่งอยู่ข้างสนามชนไก่เขาควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ทั้งคำพูดและการกระทำร่างนี้แต่งตัวโดยชุดโบราณเหมือนกันเขาได้ไก่บาดเจ็บตัวหนึ่งมาจากสนามชนไก่ภารักอุ้มมันไว้ในอ้อมอกแล้วเดินออกจากสนามไปผ่านไปนอกเขตที่ไม่ค่อยมีคนแล้วค่อยๆย่องไปแอบดูชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในศาลาริมน้ำ ภารักก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร ชายหนุ่มสวมโจงกระเบน ช่วงท่อนบนเปลือยเปล่า มองจากข้างหลังยังรู้ว่าหุ่นกำยำมาก กล้ามที่หลังก็สวย และยังสักยันต์ไว้หลายแถว อยู่ๆ ไก่ที่พารักอุ้มไว้ในอก ก็ร้องเสียงดัง จนคนที่ถูกแอบมองรู้ตัวเข้า เขาหันมามองทางพารัก จังหวะนั้น แสงแดดสาดส่องกระทบใบหน้าของชายหนุ่มพอดี ทำให้พารักมองเห็นหน้าของเขาไม่ชัด แต่รู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังส่งยิ้มมาให้พารักแน่ๆ หัวใจของพารักเต้นดังตึกตักอย่างห้ามไม่อยู่ เหมือนมันกำลังยินดีที่ได้เจอชายคนนั้น พารักทำตัวไม่ถูก ขณะกำลังก้าวขาออกไปเพื่อทักทาย แต่ก็คิดได้ว่าพารักไม่รู้จักชื่อเขา ปากก็พูดออกไปว่า
พี่
แล้วภาพก็ตัดไป พารักตื่นขึ้นอีกครั้งที่โรงพยาบาลในยุคปัจจุบัน เอาแล้วไง พารักได้เจอกับพระเอกของเราแล้วค่ะ พ่อหนุ่มคนที่นั่งอยู่ตรงศาลาริมน้ำนั่นแหละ ใช่เลย พระเอก นี่ขนาดเห็นหน้าไม่ชัดยังรู้เลยว่าหล่อมาก แล้วภาพที่พารักเห็นมันคือภาพอะไรนะ แล้วพระเอกที่หล่อขนาดนี้ เขาไปทำยังไงถึงกลายเป็นเปรตได้นะ เรื่องราวมันชักจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วสิ รวมถึงการตายของเต มันจะใช่เพียงแค่อุบัติเหตุจริงๆหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ต้องไปตามอ่านในเรื่อง หลวงตาบอกแล้วอย่าออกแว้นตอนตีสาม เปรตมันดุด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถอ่านแบบรายตอนได้ที่มารีได้ค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะแปะลิงก์สำหรับอ่านไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ วันนี้น้องมะเขือขอจบการรีวิวเรื่อง หลวงตาบอกแล้วอย่าออกแว้นตอนตีสาม เปรตมันดุเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ น้องมะเขือขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย